ก็เจอกับไบอันโอคอนเนอร์นะครับ Hello ไบอัน
Hello, my friend. What's up?
Today is a hot ไหม
Yes, yes, very hot.
เหรอ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
Yes. อ่าพูดไม่ได้แฟนอยู่นี่
อ๋อ
จะเลิกเลิกเร็วหน่อยเพราะว่าเมียคลอดลูกแล้ว
อ่า
เริ่มงานก็ประมาณอ่าเที่ยง
อ่า
ปิดอู่ประมาณเที่ยงครึ่ง
บ่ายสามกำลังดี สวัสดีครับ ก็พบกับปั๊บ Squad Channel นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับตลาด Walking Market และงาน อี จี อี เค Thailand นะครับ วันนี้ก็ผมก็มาเป็นผู้ร่วมนะฮะ ก็มาเดินเล่นในงานกันที่ตลาด Walking Market เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ารถวันนี้หนาแน่นกันแค่ไหน ในสาวก อี จี อี เค เนี่ย มีมาในงานแน่นแค่ไหนในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันรถสวยๆเพียบเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในลานจอดรถนะฮะ ต้นไม้เมเปิ้ลสีส้มสวยๆ กับไฟสีส้มๆ อมๆ ส้มหน่อยๆ สวยมากเลยดูรถแต่ละคัน ตอนนี้เราก็ได้เดินมาใน อาคารสองแล้ว มาดูรถโอ้ ก็จะเป็นโซนไฮไลท์นะครับ รถสวยๆเพียบเลยถ้าเป็นโซนนี้ นี้ดีกว่า ผมชอบคันนี้มากเลยแชม น่ารักจัดอ่ะ สวยนะ ผมว่าลงตัวมากเลยนะเนี่ย โอ้ ต่อด้วยมูเก้นเลย เจ ดี เอ็ม จ๋าเลยสองคัน ต่อมาก อ๋อ เอ็ม เจ็ด สมัยก่อน ซื้อมา ผมซื้อมาแม่งไม่มีราคาเลยเชี่ยเอ้ย พอขายไปปุ๊บมาถึงปัจจุบันน่าจะประมาณสักห้าปีได้แล้วที่แม่งราคาโดดไปเป็นแสนเลย โอ้โห จากหลักพันนะแต่ก่อนเนี้ย มา ตอนนี้เราก็เจอกับไบอันโอคอนเนอร์นะครับ Hello ไบอัน
Hello my friend
<laughs> เป็นไงวันนี้
ครับเอ่องานดีครับ
เออกูพูดเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเร็วนะ
อ่าโอเค
<laughs>
อ่า uh, today is so good and tomorrow is better
อ่า อ่าฮะ
than today.
Than today.
Yes, ma'am.
Today is a hot ไหม
Yes, yes, very hot.
เหรอ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
Yes. อ่าพูดไม่ได้แฟนอยู่นี่
อ๋อ เฮ้ย พูดไม่ได้เหรอ
พูดได้แต่พูดไม่ได้ ไม่ไม่ควรพูด
<laughs> วันนั้นคุณชวนผมไปไหน
ไปอ่าเอ็มขับอ่าเอ็มขับ ไปกินกะหรี่อ่ะ
กะเหลี่ยอ๋อ
ข้าวแกงกะหรี่ข้าวแกงกะหรี่
อ๋อข้าวแกงกะเหลี่ย
แม่มองตารู้แล้ว
<laughs> สวัสดีครับ นี่คือแตงโมนะครับ
ครับ
แตงโม
ครับ
เอ่อ คุณมีผลงานเยอะมากเลยนะ รอบเนี้ย ผลงานที่ไหนมาล่าสุด งานอะไร
ก็เอ่อโทฟุยะครับ
โทฟุยะนี่คือพระเอก
ใช่ครับโอ้ ผมต้องขอถ่ายรูปเยอะมากเลยเขินอ่ะ <laughs> ครับ
<laughs> อ่าฮะ แล้วคุณชวนผมไปอะไรนะ เอ็มอะไรนะ
อ๋ออ่า
เอ็มอะไรนะ
อ่าเตอร์สตรีท
เดอะสตรีท
รัชดา
รัชดาอ๋อ
ไม่รู้ว่า M ขับคืออะไรไอยอะไรนะ
อ๋ออ๋อเหรอเหรอ
M ขับใช่ไหม
เออ
อ๋อไม่รู้ไม่รู้อ๋อรู้จักแต่มอนติคาร์โล
อ๋อเหรอ
ใช่
รู้จักแต่
ขับ M โอ้ไอ้ไม่เมื่อเมื่อไรจะชวนน้องไปถ่ายงานด้วยพี่
<laughs> ไปดิ เมื่อไหร่อะ
ไปดิ คืนนี้ปะ
งานไหนอะ
อ๋ออ๋องานรถใช่ไหมอ๋อโอเครอ
งานรถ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  โอเค ขอบคุณมาก
ครับ
ครับผม วันนี้เราก็อยู่กับพี่บังมัดพอดี แล้วก็พี่นิน นี่ ไงบ้างพี่ วันช่วงปีหน้ามี plan ว่าไงบ้าง ต้องบอกก่อนว่าพี่บังเนี่ย ทำงาน Honda Day ขึ้นมาอ่าหลายหลายปีแล้วก็เป็นหนึ่งตัวแทนนะพี่บังว่าไงบ้างปีหน้า
ใช่ ก็ปีหน้าก็เหมือนเดิมครับตอนนี้ก็เราดูสถานการณ์ก่อน
ครับ อืม
ว่าแม่งจะจัดได้หรือเปล่าไม่รู้
<laughs>
ก็คือเราก็อาจจะแบบปีหน้าก็คือจะมีเหมือนที่คิดไว้อาจจะมี H Car Coffee H Car Coffee ก็คือ Honda Car Coffee โดยเฉพาะ
นี่
อะไรเงี้ยลอง
อยู่ที่ไหน
คลองห้าคลองห้า
เย็ดแม่ไปอยู่ในสนามเลย
ทำเป็นแบบทำอย่างดีทำซุ้มทำอะไรให้มันดีเลยอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
ที่คิดไว้นะถ้ามีโอกาสแต่ตอนนี้ก็เลยรอดูสถานการณ์ทั่วไปก่อน
อ่าฮะ ครับ
ว่ายังไงอะไรเงี้ยแล้วของปั๊บเป็นไงบ้าง
แล้วคิดว่า คิดว่าปีหน้าน่าจะประมาณเดือนไหนพี่
ถ้าจะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเป็นพฤษภาอ่าพฤษภา
พฤษภากลางปีพอดี
ใช่ช่วงพฤษภา เสาร์ที่ห้าพฤษภา
อ่าฮะ
เพราะว่าพี่จะได้วันเสาร์ห้า
เสาร์ห้าอ๋อโอเค
ใช่แล้วก็จะมีปีหน้าจะมีประมาณสามงาน
ครับ
มีที่ผมจัดกันนะในในกลุ่มเอสโคบาร์กรุ๊ปก็จะมีชุดด้านเดิมๆแหละแต่ว่าจะมีงาน
ครับ ครับ
Honda Day งานหนึ่งแล้วก็จะดับรถขับหน้า
ครับ อืม
จะดับรถขับหน้าหนึ่งงานแล้วก็ Dark Day ท้ายปีเหมือนเดิม
อืมนี่เลย
ประมาณสามงานถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแบบไอ้นั่นนะแต่ถ้ามีเหตุการณ์ขึ้นมาก็คงต้องไปขับแท็กซี่แล้วดูแล
งานหัวหัว
ถ้ามัน
งานหัวหัว
มังกี้กระลาดขายของหน่อยมังกี้กระลาด
มังกี้ลาลาดครับเป็นไงครับวันนี้เอารถอะไรมาครับ
อ๋อเอามาสามคัน แล้วก็
มีรถอะไรบ้างพี่
อ่าคูเป้เคเทอร์โบสองคัน แล้วก็รถผมเองคันหนึ่ง
อ่า
ตาโตสีเหลือง
ตาโตสีเหลือง
เพิ่งจะงัดออกมาหนูกินไปครึ่งคันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อขึ้นตัววิ่งเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ
<laughs> โอเคโอเคมังกี้กาลาด
ไม่เผื่อลูกค้าใครโทรมาตามแล้วโทรมาตามรถที่ยังไม่เสร็จ ขึ้นขึ้นเป็นตัววิ่งเป็น
โทรมาตามงาน
อ่าโทรมาตามขึ้นเป็นตัววิ่งเบอร์ด้วย
ประกาศปิดอู่ปีใหม่ไปสองเดือนแล้วเนี่ย
ปีหน้าก็จะเลิกเลิกเร็วหน่อยเพราะว่าเมียคลอดลูกแล้ว
อ่า
อ๋อ
อาจจะต้องเริ่มงานก็ประมาณอ่าเที่ยง
อ่า
ปิดอู่ประมาณเที่ยงครึ่ง
บ่ายสามกำลังดี
ไม่ นึกว่าเริ่มเที่ยงเที่ยงครึ่งปิดอู่เลย
ปกติคันหนึ่งสามเดือน
อ่า
อันนี้ก็อาจจะเป็นแปดเดือนเลยคันหนึ่ง
อ่างาน custom มาต้องเน้น
อ่า
อ๋อเน้นนะ
เออ
อ่าและ
เอาฝากเลย
ฮอนด้าไนท์ปีหน้าเป็นไงบ้างมีอะไรบ้างฮอนด้าไนท์
ยัง ยังไม่ได้วางแผนเยอะพี่แต่ว่าปีหน้าครบแปดปีละ
โอ้สุดยอดสุดยอด
<laughs> ปีหน้าครบแปดปีละ
ใหญ่ชุดใหญ่
เท่ากับฮอนด้าเดย์เลยฮอนด้าเดย์ปีหน้าก็แปดปี
เดี๋ยวจะ ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ร่วมกันเหมือนเดิมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ ก็ก็พยายามจัดให้ทั้งแข่งและรถโชว์แล้วก็รถสวยให้มันเหมือนอยู่ในกลุ่มเดียวกันเหมือนเมืองนอกเขาอะไรเงี้ย
อ่าโอเค
ก็พยายามจะให้ไปเกาะเกาะไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยอย่างวันนี้ก็จะเป็นเหมือนรถสวยรถโชว์อะไรเงี้ยรถแข่งก็จะพยายามอยู่อยู่ไปด้วยกันเพราะว่า
ใช่ครับ ครับ
Honda เราน่าจะจะอยู่ได้อีกเพราะว่ามันเป็นยี่ห้อเดียวที่ ยังเล่นกันอยู่นะ
ยังเหนียวแน่นอยู่เออเออ
ยังเหนียวแน่นยังเหนียวแน่นอะไรเงี้ยยังไงขอบคุณมากครับฝากด้วยฝากบังกี้กาลาด
ฝากมากี้กะลาด้วย
นะครับถ้าใครไม่ว่างก็ไปตั้มไทยเอานะเขาจะเปิดใหม่แล้ว
<laughs>
ถ้า
เออใช่
งานเหมือนกันงานงานเหมือนกัน
เออเออเออ
เผื่อบางกี้กาลาดไม่รับงานไปทางนู้นก็ได้ ล้อเล่นล้อเล่นนะครับชอบใครก็ไปคนนั้นเลย
โอเค
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
โชว์หน่อยค่ะ
อยู่ในช่วงกำลังแจกของรางวัลเดี๋ยวมาดู
มีเสื้อนะคะ
คน
เป็นเสื้อจากเชลนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันอ่ะมีแบงค์ร้อยหรือเปล่า หยิบขึ้นมาเลย ทางด้านหลังเล่นได้นะคะ ทางด้านหลังเล่นได้ เดี๋ยวเราจะบอกตัวเลขทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกัน ใครที่มีครบ ห้า ตัวเลขนะคะ ให้ยกมือนะ ให้ยกมือนะคะ
ห้าตัวเลขคือเลขอะไรครับ
ใช่ห้าตัวเลขเดี๋ยวหนูจะบอกว่าเลขอะไรบ้างนะคะ ให้ยกมือขึ้นนะคะ แล้วพูดว่ายามาดะ อี จี และ อี เค Thailand ยาวไปไหมมาชื่อมางานนี้พี่ต้องรู้ชื่องานนะอ่ามางานนี้ต้องรู้ชื่องานนะคะอ่ะพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมไหมได้ยินแล้วเนาะพร้อมนะคะ รบกวนใส่หน้ากากอนามัยทุกคนนะคะ ที่ร่วมสนุกนะคะ มา
เคเก้ามูเก้น โซนมูมูช็อปครับ อ่า กันแล้วก็เดินมาข้างในจนถึงบูธของเรา เลสแวร์ Honda Face แล้วก็ Honda Night ครับรวมกันครับ นี่ก็เป็นรถแข่งของผมเองครับ ที่ปีนี้ได้ รับถ้วยแชมป์มา
อ่าสำหรับลูกค้านะฮะ อ่าที่อยู่ในตลาด Walking Market เรานะ
โอ้ภาพรวมในตลาดนี้สวยมากนะครับ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนก็สวย ไฟสวยไปหมดเลย ขนาดรถผมแม่งมีฝุ่นยังสวยเลยอ่ะ ฝุ่นบานเบอร์เลยด้วยรถอ่ะ ดูเลย ไม่ได้ล้างเลย เป็นเดือนเลยเนี่ย ไม่มีเวลาจอดอยู่แต่ที่บ้าน อ่าไปดูข้างในกันต่อ เรามาหลุดใหม่หนึ่งโซนนะครับ เป็นโซน ร้านค้าขายของนะฮะ นี่ก็ อูเลสครับ เจเกอร์ครับ สตาร์ททำไมเนี่ย
ไม่เติมไม่ได้ไง มาเนี่ย
อ๋อคือว่า
เออเขาจะให้ผมเติม
ให้ทิ้งไว้สิบนาทีใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ไว้สตาร์ท
เออเออ
ของเขาดี
เออ
ไม่ใช่อะไรอวยไว้ก่อนไม่ได้สปอนเซอร์
แม็กบูธแม็กซิมาครับ <laughs> สวัสดีครับ ทัสโกะครับทัสโกะเอามาโชว์นิดหน่อย เอส วาย บี ครับ
นะ
สวัสดีครับ
สวมแมสนะฮะอย่าเคาะเฉยๆนะกรุณา สวมแมสให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปดูข้างในกันบ้างดีกว่า นี่ กาลาแปดแปดวันนี้เอาน้ำมันเครื่องซาร์ดมา หลายตัวเลย น้ำมันเครื่องซาร์ดทำไมแปะปตทวะ <laughs> เอ้าพี่โนดีไม่เห็น
นี่ไง
นี่พี่โนครับ
ไอเนี่ยไลฟ์อยู่
สวัสดีครับ
ครับผม
ปั๊บ ฝากไลฟ์
ได้เลยครับ
ด้วย ฝากช่วยแนะนำให้เติม
หัวเชื้อ
แนะนำเลยมีอะไรมาเสนอบ้างครับวันนี้
หน่อย
อ๋อ
จำได้ว่ามีของใหม่ๆเข้ามา
คันนี้ อีพีสาม
หัวเชื้อใหม่
ครับ วิ่งในสนามแข่งก็เติม
ครับ
lube booster ของ Geartec Maxima จะจะบอกว่าแหมเหมือนโม้เลย
ประโยชน์เป็นยังไงครับ อ่าฮะ
สารมหัศจรรย์อะไรใส่ที่มันเป็นระบบ mechanic มีเครื่องมีเกียร์
ครับ ครับ
มีเฟืองท้าย
ครับ
ใส่เครื่องรอบลั่น
ครับ
ใส่เกียร์ เกียร์ทำไมยังชิดได้ เกียร์ ซีวี
อืม
ที ลื่นแล้วก็กลับมาหายลื่น
อ่า
ส่วนเฟืองท้ายหอนแล้วก็หอนเบาลง
อ๋อ
อันนี้นะครับเราอยู่ที่ที่บูธที่งานนะครับ
อ่านี่ที่บูธของแม็กซิม่าครับ
ถ้า ครับก็ใครยังไม่เคยใช้หรืออยากท้าพิสูจน์เราท้าเรากล้าท้าพิสูจน์นะ
ครับผม ครับ ครับ
เข้ามาได้เลย
อ่านี่ ติดต่อที่เบอร์นี้เลยนะ แล้วก็เอ่อ
ใช่เลยครับผม
คิว อาร์ code นี้ถ้าเกิดว่าใครมีคำถาม เครื่องดีเซลนี่ก็ชัดเจนมาก
เครื่องดีเซลในระบบหล่อลื่นก็ชัดเจนครับ
อ่า
ส่วนดีเซล มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันเป็น อันนี้จะเป็นหัวเชื้อน้ำมันเชื้อเพลิง
ครับ
นะครับ
จีราเทค
แม็กซิมา
จีราเทคแม็กซิมาสะกดงี้นี่
ใช่ครับ อย่างนี้เลยครับผม
นี่จีราเทคแม็กซิมา
ครับ
แล้วก็ตามด้วยแม็กซิมาอ่าโอเค
ใช่ครับ
ได้ไงก็ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ